ดูใจมันไม่ได้เห็นอะไรเห็นอารมณ์เห็นอารมณ์ของใจอารมณ์ของใจของคนว่ามันมั่นคงไหมเรียกมั่นคงในความดีโผผ่ๆๆหรือเปล่าบางคนก็เดี๋ยวรักษาสินเดี๋ยวตั้งใจรักษาเดี๋ยวก็ใจก็เป๋ไปเรื่องอืนแหละไม่ไม่ไม่เอาแล้วไม่มั่นคงแล้วปล่อยก็เรียกปล่อยใจไม่ไม่ไม่กระตือรือร้น ตอนแรก็็แอคทีฟน่าดูเลยฉีบตัวเองน่าดูเลยความดีเวลาเราทำถ้าจะให้มันส่งตัวดีเธอต้องทรงสมาธิบ้างอย่างน้อยก็มีอานาปานุสติเพราะการที่เรามีสติพอรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกของเราเรายังนึกถึงอารมณ์เรายังพานึกถึงว่าเรากำลังตั้งใจทำอะไร ฉันจะตั้งใจสวดมนต์ฉันจะตั้งใจรักษาศีลห้าฉันจะตั้งใจรักษาข้อนั้นข้อนี้ไงว่าล่ะมันมีเนี่ยมันมีในความตั้งใจของเราแต่ถ้าเรามันไม่มีสมาธิบ้างเดี๋ยวมันก็หลุดอารมณ์เหล่านี้มันก็หลุดอารมณ์ที่มันคุ้นเคยก็ได้อารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลงมันก็กลับเพราะเรามีสิ่งนี้อยู่แล้วเป็นเป็นปกติ แต่อารมณ์ที่เรากําลังสร้างมันขึ้นมาเนี่ยคืออารมณ์ความดีที่เรากําลังเห็นว่าหนทางที่ทําให้เราพ้นได้เราก็ต้องมีสิ่งน้เป็นอารมณ์ของเรานั้นฉันจึงไม่ดูความแปรปรวนเปลี่ยนไปของสังขารสังขารเราในนั้นมันจะปรุงแต่งยังไงเนี่ยมันได้มันจะเกิดอารมณ์ไอ้นนอารมณ์ไอ้นี่มันก็เกิดเกิดกด,ดับ,ดบ เราจะรักษาอารมณ์ความดีได้ไมันต้องมีสมาธิเพราะถ้าไม่เลี้ยงเราเลี้ยงในเรื่องของสมาธิจิตไว้บ้างเราจะเอาเอาใจเป็นนึกถึงความดีได้ยังไงละ่ะเพราะเรื่องที่มันกวนใจเราเป็นในทางที่ไม่ดีเราคุ้นจะตายไปรมความแล้วก็คือว่าทำที่พึ่งของเราที่เป็นของเที่ยง ที่พึ่งของเราที่ไม่เป็นอนัตตาที่พึ่งของเราที่เรานึกถึงคราวใ nice, ดก็เป็นสุขไม่เป็นทุกข์ยึดเท่าไหร่ก็เป็นสุขอะไรยึดเท่าไหร่เราจะเกาะเท่าไหร่เราจะนึกถึงเท่าไหร่เราก็สุ ematics, โอยิ่งนึกย,ย,ยิ่งเห็นยิ่งรู้สึกเป็นสุขนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสุขนึกถึงพระธรรมคําสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นสุขใช่ไหมล่ะนึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเราก็เป็นสุขแค่นี้แหละสรณะของเรานึกเข้าไป เพราะยังไงเสียเรานึกเท่าไหร่เราก็ไม่มีทุกข์อยากจะนึกนึกเรื่องสตางค์ของเธอเมื่อไหร่เธอก็ทุกขทุกแล้วนึกเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเป็นที่พึ่งของเธอเนี่ยม่ละเป็นทุกข์นั้นคนพิจารณาบ่ายบอยๆว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันไม่มีอยู่จริงเห็น้เห็นจริงแต่มันไม่มีอยู่จริงนะ มันมีสภาพให้เราเห็นคือเห็นการเกิดการดับแล้วเห็นมันจากเราไปแล้วไม่กลับพอมันไม่กลับคือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเห็นว่ามันมีกับเราจริงๆแล้วนั่นหมายว่ามันไม่มีอยู่จริงกับเราแล้วเราจะโหยหาเราจะเสียดายเราจะคอยคิดถึงเราจะคอยเสียน,น้ำตาเราจะคอยเศร้าโศกอะไราอาวณ์สิ่งนั้นก็ไม่กลับ ไม่มีใครกลับที่พึ่งเหล่านี้จึงไม่ใช่เป็นที่พึ่งอันแท้จริงไงเพราะมันเป็นภายนอกไม่ใช่ใจของเธอแล้วก็ไม่ได้เป็นที่พึ่งที่สร้างใจของเธอให้เป็นสุขจริงเธอบอก๋อ้เรามีพ่อเราที่รักเรามากหลอเคือเราเป็นสุขแล้วคินที่เราได้อยู่กับพ่อเราและอยู่กับคุณแม่ของเราทุกวันเลยคุณพ่อคุณแม่เราดีๆกับเราทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะอยู่กับท่านหรืออยู่ห่างไกลท่านจึงก็คอยถามถึงคอยดูแลเราคอยเอาใจใส่เราคอยประครบประงมอารมณใจเราให้เป็นสุขตลอดคอยถามไทยอย่างนั้นถามไทยอย่างนี้ทุกวันทุกคืนเราไม่อยากจากพ่อจากแม่เราไปไหนแม่เราจะอยู่ไกลที่ไหนเราจะเอาของพ่อของแม่ติดตัวเราไปผมของท่านบ้างเศษผ้าเศษเล็กเศษนะั้นมาติดตัวห้อยตัวเราบ้างอย่างนี้นะคลายความคิดถึง เวลาเธอไปต่างประเทศหรือไปที่ไหนเธอก็เอาเอารูปของท่านไปบ้างเอาของที่ระลึกที่ท่านให้ไว้เป็นที่จิตเรคอยยึดถือเป็นที่พึ่งของเธอบ้างอย่างนี้พอระลึกเธอเห็นเพราะว่าท่านไม่ตายเนี่ยท่านก็ยังเธอก็ยังรู้สึกว่าเธอยังมีความสุขถึงจะมันจะห่างกันนะเอา้าแต่ท่านยังไม่ตายนะท่านยังไม่ได้เป็นอะไรเรายังไม่สูญเสียนะเราก็รู้สึกว่าความสุขเรายังมีถูกไหมล่ะ แต่ว่าเราลืมนึกว่าที่เราเราหาความสุขในสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงเนี่ยเรากำลังต้องสูญเสียสิ่งที่เราเป็นแสวงหาความสุขในเวลาที่มันไม่มีอยู่จริงแล้วเราก็พยายามที่จะเก็บความสุขของเราไว้ในภาพต่างๆภาพความจดจำภาพความคำพูดภาพในจิริยาของท่านภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยทำอะไรกับเราเราไว้ยังไงทั้งหมด นี่จะรวบรวมเก็บไว้เป็นอัลบ,บัม้มเก็บไว้เป็นภาพถ่ายวิดีโอไว้เจออยู่อย่างนี้แล้วเกิดมาก็ต้องเจอแต่เรื่องอย่างนี้แล้วก็มาเศร้าโศกลำพึงลำพันอะไรอา,รา,อารวอนกับเรื่องที่มันไม่ใช่มีอยู่จริงและที่แย,ย่คือตอนที่ไอใกล้จะตายมันหมดเลยตอนเนี้ย คำว่าไม่มีอะไรเหลือนี่ชัดเหมล่ะมันชัดตอนนั้นนะเธอไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีลูกไม่มีทรัพย์สมบัติไม่มีคนรักไม่มีใครเลยนะน่ากลัวตอนนี้แล้วเธอในโหยหาที่พึ่งของเธอในสมัยที่เธอยังเห็นอยู่ได้ยังไปหาได้ยังคุยได้ยานนี่นะ แต่ตอนนี้คุยไม่ได้เห็นไม่ได้จับต้องไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายไปจากสิ่งที่เธอเคยมีหมดเลยแล้วเธอก็มองอยู่ในความมืดมัวอยู่คนเดียวเสียงร้องในใจเธอร้องอยากจะพบเจอคนเหล่านั้นคนเหล่านี้ตายตอนนั้นเธอก็คงเจอสี่ท่านมากดยืนข้างเตียงเธอเลยข้างนี้สององค์ข้างนี้สององค์ มึงเพ้อมึงมาจะเพออยู่เลยไปกับกูมาจะมานั่งเพอ้อเอืเลยไปเดี๋ยวนี้ขามารับเองแล้วอันนี้เธอทำแม่ขัดขืนก็ไม่ได้แล้วไม่มีเรี่ยวมีแรงขัดขืนเขาหลบก็จับถือเหวี่ยงอย่างเดียวก็เข้าแถวแล้วเตรียมตัวเดินเข้าแถวไปกับเขาแต่อันนี้เธอก็นั่งเพอ้อไปไหนกันหมดวะ ไอ้คนเดิมกับคูกูมารู้จักสักคนอะไรอย่างเงี้ยแต่มาเจอเจอป้าคนนั้นเจอญาติคนนี้เจอเพื่อนคนนู้นโอ้โหแต่พอมาเจอกันได้วะมึงก็ตายกูก็ตายเอาช่วยกันไม่ได้ตอนนี้ก็พากันไปชีวิตยังอีกไกลเห็นไหมละ่ะเรื่องของเรายัางอีกไกลนะแต่เราไม่มีที่พึ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน ถวไปอีกไกลามากเลยและการวนกลับมาไม่ใช่อะไรจะมาเจอคนเดิมเนะี่ยมันไม่ได้เจอพ่อคนเดิมไม่ได้มาเจอแม่คนเดิมไม่ได้เจอสามีคนเดิมภรรยาคนเดิมลูกคนเดิมบ้านอย่างเดิมทรัพย์อย่างเดิมยศบรรมดาศักดิ์อย่างเดิมไม่เจอเจอใหม่หมดเธอจะมาเริ่มต้นศูนย์เลยลงท้ายก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสามยันเก้าแล้วก็ศูนย ไม่ไปไหนศูนเปล่าว่างเปล่าไม่เหลืออะไรการพิจารณาในสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็นผู้ไม่มีอะไรเหลือเลยอย่างเนี้ยมันดีมันทำให้ใจของเรามันจืดมันจืดมันนิ่งในความที่มันนิ่งมันจืดเราก็มีสติสัมปชัญญะดีขึ้นคือมันดับความหวั่นไหวความเศร้าโศกค,ความอะไรอาวรณ์ของเราได้ แล้วเราทําให้เห็นคนของพระเจตรัยเนี่ยเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเราที่สุดแล้วเนี่ยเรามี่แต่สิ่งนี้เท่านั้นที่เป็นสนนัตที่พึ่งอันยอดเยี่ยมไม่ใช่ว่าเราหมดความกตัญยูกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เราเลืกคนที่มีคุณไม่ใช่อย่างนั้นนะเรายังมีในใจแต่เราไม่สามารถเอาท่านเหล่านี้มาเป็นที่พึ่งในใจเราได้แค่นั้นแหละคือความจริงใช่ไหมล่ะอ แต่เมื่อไหรที่เราไปเจอท่านเมื่อไหรที่เรามีกำลังวังชาพอช่วยเหลือได้เราก็ทำแต่ตอนเนี้เรายังพอทำได้เราต้องทำวันข้างหน้าไม่รู้รู้แต่ว่าวันนี้เราได้ทาตอบแทนคุณของพระรัตนะตอบแทนคุณหลวงพ่อตอบแทนคุณพ่อแม่เราตอบแทนคุณที่เขาดีกับเรานะมีโอกาสทำไปเถอะ ก็เราไม่รู้ว่าจำเราจะมีโอกาสมาทํากับมันแบบนี้ไหมอย่างเนี้ยจะทํำไหมจะได้ทําอีกไหมไม่แน่นี่เนี่ยถ้งบอกอารมณ์คนที่เขาส่งไว้ซึ่งความดีเวลาท่านทั้งหลายเห็นเขาจงเห็นใจของเธอมีอารมณ์ดีมันเหมือนกับความสว่างจิตของเธอมันสว่างอารมณ์มันผ่องใส่ยมันสว่างมันมนี่แต่จริงที่เธอนึกถึงจะพระ นึกถึงจะทำสองของพระนึกถึงเธอจะทำไอ้นั่นทำไอ้นี่เกี่ยวข้องกับภาาศาสนาเกี่ยวข้องกับพระจิตมันไปอย่างนั้นถึงเธอจะวุ่นวายในชีวิตมีเรื่องกระทบใจอะไรแต่ว่าไอ้ที่มันกระทบมันไม่ได้กระทบเพราะเธอมีความโลภอยากได้แต่เธอกำลังกระทบเพราะใจเธออยากให้อารมณ์ข้างนอกมันไม่ผ่องแต่ข้างลมข้างในมันผ่องอารมณ์ข้างนอกมันเกิดเกิดดับดับมันกระทบเดี๋ยวก็มันก็จากเราไปไม่มีอะไร แต่อารมณ์ในใจเราง,ย,งยังอยากจะทรรําความความดีของเราต่อนะยังอยากจะช่วยยังอยากจะให้ยังอยากจะทําถ่งนั้นสิ่งนี้นะเรายังใจจดใจจ่ออย่างนี้อันนี้คืออารมณ์อารมณ์เหล่านี้มันปรากฏที่มันแสดงออกมาจากใจของเราถ้ามันทรงก็หมายว่าอารมณ์เหล่านี้ไม่เสืบ่บมันก็จะสว่างจิตเราก็จะสว่างตลอดตอนไหนก็สว่างเธออยู่ที่ไหนก็สว่างเทวาดาเห็นเธอ เขาก็ยิ้มเห็นตรงสว่างของมือถือนะยิ้มพ่อแม่เก็ยินดีมีความสุขที่ลูกของเรามีจิตใจที่สว่างสวัยตลอดเวลาใช่หไหมละ่ะอารมณ์ชั่วไม่เกิดมันไม่เกิดแต่ไม่ได้หมายความว่าอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจคืออารมณ์ชั่วนะอารมณ์ชั่วก็ต่เมื่อเราไม่ชอบใจแล้วเราพยาบาทอาคาตคนนั้นก็ได้อ,อารมณ์ชั่วจึงจะเกิดแต่เราไม่ชอบใจเนี่ยมันเกิดเดี๋ยวมันก็ดับ มันยังไม่ใช่อารมณ์ชั่วก็เรียกอารมณ์ปกติเกิดได้ดับได้เกิดได้ดับได้แต่อารมณ์ที่ไปผูกโกรธนี่ผูกพยาบาทอ้นี้มันไม่ใช่อารมณ์ปกติเออมันเป็นอารมณ์ที่เธอใจจดใจจ,จ่อจ้องที่จะทำให้ใจของเธอมีแต่ความคุ้นคิดแต่สิ่งที่เป็นความชั่วอย่างนั้นอยู่อย่างนี้จิตของเธอก็มองหมองไปแล้วอ้าวหมองว่าเซหมองว่าเทวดามองก็ใจของเธอหมองไม่น่าดูเขนก็ผ่านไป ดูไม่เห็นความสว่างเห็นเจ้าของมัมมุมมองมอง่ไปดูมันจะไม่แหละดูจิตโอ้มันสว่างมันดวงหนึ่งเหมือนเรามองมันท้องฟ้าเห็นดวงดาวมันสว่างดวงดวงไหมล่ะไอ้ก็นนามองไอ้ไหนไอ้ดวงไหนมัมมุมมองมองเราก็ไม่ดูมันถูกไหมล่ะดวงไหนมันจันจรัดสว่างสวัยนั่นแหละแล้วก็จ้องมองมันมากหน่อยปุปมาข้อนี้ฉันใดนะเวลาท่านทั้งหลายเขาดูเราก็ดูเท่านี้แหละ พระท่านจะดูเราก็ดูเข้านี้ไม่ดูเรื่องอื่นมองไปแวบเดียวมันจะดูมากแล้วก็เห็นหมดทุกคน,นจะเป็นยังไงนันไม่ใช่ของเห็นยากเนี่ยแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เราเหล่านี้ไม่เท่ากับเราพยายามมองตัวเรามันจะได้มองใจตัวเองว่าใจอารมณ์ใจเรามันทรงไหมทรงในความดีอยู่ไหม แล้วส่งความดีมาส่งความดีขั้นไหนขั้นละสังโย์ไปถึงไหนเขาก็จะค่อยๆพยายามทบทวนในสังโย์เราว่าสั่งย์ข้อที่หนึ่งเป็นยังไงข้อที่สองเป็นยังไงข้อที่สามเราคิดอะไรอารมณ์เราเป็นยังไงล่ะลังเลสงสัยไหมยังมีนิวรณ์ในอันในสังโย์ข้อนั้นข้อนี้อยู่หรือเปล่านี่เขาก็ทบทวนเวลาเราทบทวนอารมณ์ใจของเรา มันก็เหมือนกันค่อยๆขัดจิตใจของเราให้สว่างวเวละเวลาปฏิบัติเขาทากันแบบนี้ไงาต่ก็มีความเป็นทิพย์เขาก็าดูจิตของเขาก่อนเลยจิตยังไม่ท่องว่ายังไม่ใสว่ามันจิตอะไรอยู่ว่ามันขุนมัวอะไรอยอย่างนี้ถ้ามันขุนมัวเพราะเรายังนึกถึงเรื่องของคนนั้นไม่ชอบใจคนนี้เราเก็บฝังอยู่เราก็ต้องเคลียร์เฮ้ยไม่มีอะไรอย่าไปใส่ใจไม่ได้เป็นเรื่องจริงเรื่องจังอะไรแล้วแต่วิบากกรรมวัก มันก็ค่อยคลายบควมันคลายหมอมันก็เริ่มสว่างขึ้นมาสิไมล่ล่ะอ่าเราเริ่มอะไรเริ่มละปฏิคะสังโยชนี่ไมละ่ะอันนี้ค่อยๆทำค่อยๆทาในสังโยชน์สิจะเป็นเครื่องวัดใจของเธอว่าความผ่องใสในอารมณ์ของเธอมันไปถึงขั้นเป็นคนปกติหรือว่าขั้นก้าวสู่ความเป็นพระอริยะบุคคลในพระศาสนา ถึงมันจะเป็นชั่วคราวมันก็คือการที่เราพยายามฝึกของเรานั่นแหละคนได้เจโตปริยญามก็จึงฝึกจิตของเขาเพื่อความเป็นพระอริยะบ่อยเขาไมา่ได้มัวสนใจจิตของคนอื่นหรอกนะดูใจของเขาเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาดูเดี๋ยวก็กลับมาดูดูว่าเป็นยังไงอารม์ใจเราเป็นยังไงสว่างหรือเปล่ามันหม่นหมองหรือเปล่ามันสีอะไรกันวะอ,อย่างเงี้ยก็ต้องดูดมาดูเห็นถ้าเขา ยังไม่สามารถส่งสมาธิได้ในการเห็นเขาก็จับนิมิตอย่างนี้องค์แก้วบงังพระพุทธรูปบ้างมันจะมีพุทธานุสติแล้วก็ส่งไว,ว้ภาวนานะมพะพัะนะมะพัทะภาวนาแล้วไปภาวนาไปทพิจนารณาในสังโยคของเราไปแล้วก็มาดูใจของเราว่ามันสว่างไหมเขาก็ทำอยู่เท่านี้ทำจนจิตมันไม่มีคำว,ว่าถอยหลังแล้วคลอแลอารมณ์ไม่ถอยหลังแล้ว ไม่กลับไม่ย้อนกลับไปทําความชั่วแล้วนะอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ด้วยตัวเขาเองว่าไม่กลับไม่โลภไม่อยากได้ของใครแล้วไม่อยากพยาบาทอาฆาตโกรธเกลียดใครเลยอย่างนี้นะไม่มีใจคิดเห็นใครมาเป็นศัตรูเลยนะไม่มีแล้วแล้วก็ไม่หลงไหลอะไรเพราะว่ามองดูแล้วก็เห็นไม่อะไรความสุขอยู่ตรงไหนมองไม่เจอทักที่จะฝากว่ากับคนกับสัตว์กับสิ่งของก็ฝากไม่ได้มันเจ๊งหมด ฝากคนคนตายฝากของของพังฝากไปทําอะไรเราก็ไม่ฝากใช่ไหมล่ะอาไม่ฝากก็ปลดการเกาะออกไปซะก็ปล่อยพอมันปล่อยเสร็จละปล่อยแล้วก็วางวางสู้อย่างจิตมันก็นิ่งสงบแล้วก็ดูใจเราโอ้มาสงบว่ามันสว่างว่าแล้วก็เทียบดูมันถึงจะใช้สิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้เพื่อการ ปฏิบัติให้ถึงมรรคถึงผลได้จริงๆในญาณาั้งแปดประการนะอย่างน้อยเขาต้องคล่องเรื่องเจโตปริยญาณถึงจะดีตตอนนี้เราก็เริ่มที่จะคล่องท้องเราเริ่มเวิงว่างว่างเปล่าไม่มีอะไรเหมือนกันทานของเธอที่ตั้งใจทำก็มาถวายว นึกนึกถึงคุณของพระตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิตท่านของเธอได้ตั้งจิตปรารถนาอันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ท่านของเธอจะมีอานิสงส์เลศิศเพราะเธอตั้งใจได้ความบริสุทธิ์พระสุดทานของเธอก็แสวงหาได้ความบริสุทธิ์ใจเราก็ตั้งใจของเราเตอัรตรา แม้แต่สังขาร่างกายมันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามชีเราก็ยังมีใจยินดีที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็งกุศลใหญ่ของเธอเพื่อเกิดพระอานิสงสมบูรณ์และบ,บริบูรณ์หมายความว่าความปัารานของเธอที่ปัารานอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิดอ,อาหารของเธอที่ลงมาในบาทของเราเราก็ ตั้งใจว่าขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกําลังวังชาจะทําความดีก็ทําความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนฝ่ายสสิจะหมดลมหายใจกันนะตั้งใจรับพผ่อนนะยะทาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาขรัง เอวะเมวะอิโตจินนางเปทานางอุปกปติอิชิตังปะิตังตุมหังคิปเมวัสมิสตุสะเพปุเรนโสสังกปาจันโทปรารโซยะธามานิชโชติราโซยะธาสัพพิโยวิวัชันตุ สัพโรคโคเวนสตุมาเจพวันวันตรายโสุขีที่คายุโกภวะอภิวาชน,นสีริสันิจังวุธาปจายโนจัตารโอธรมาวชันติอายุวันโนสุขังภะลาง